พะเยาค่ะลูกชายวัยสี่สิบสี่ปี ยืนถือมีดพระอยู่หลังบ้านตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึง
อืม
ส่วนแม่ จมกองเลือดนะคะ
อุ้ย
แต่ไม่ได้ใช้แต่มีดไม่เปื้อนเลือดนะ
เอ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
จอบเปื้อนเลือดค่ะ
เอ้า
ลูกชายวัยสี่สิบสี่ปีเอาจอบอะฟาดเข้าไปที่หลังแม่ เกินสิบครั้งอะ
อืม
ฟาดย้ำๆย้ำๆอะ
อุ้ย
จนแม่อาการสาหัสและสุดท้ายแม่ตายนะคะ น่ะนั่นน่ะจอบอันนั้นที่ตำรวจถืออยู่นั่นนะคะ
อืม
แล้วคุมตัวไปสอบสวนเขาพูดว่าไงรู้ไหมคะ
ว่ายังไงฮะ
อ๋อใช่เขาจอบตีแม่เองอะไม่รู้เหมือนกันว่าแม่เป็นหรือตาย
เฮ้ย เอ้า
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตำบลหงหินอำเภอจุนจังหวัดพะเยาค่ะตำรวจสภ.จุนได้รับแจ้งเหตุก็รีบลงพื้นที่ ผู้ตายชื่อยายปันอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีนะคะ
อืม
จมกองเลือดเลยอ่ะญาติๆก็นำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายไม่รอดอะค่ะเพราะว่าอาการสาหัสมาก ส่วนคนก่อเหตุคือบรรหาร
อืม
ลูกชายยายปันเองนั่นแหละ ชื่อบรรหารอายุสี่สิบสี่ปียืนถือมีดพระอยู่หลังบ้านตำรวจก็คุมตัวไป
อืม
จังหวะตอนนำตัวไปที่โรงพักอ่ะบรรหารเดินแบบช้าๆย่องๆหน่อยเหมือนคนเซเซเมาๆ
อืม
หรือไม่ก็ไม่ค่อยปกติอะค่ะ ตำรวจก็ถามว่าเนี่ยเนี่ยเดินอย่างเงี้ยเดินอย่างเงี้ยดูอะ เดินแบบ เก้าเก้าหยุดหยุด เก้าเก้าหยุดหยุดเงี้ยค่ะตำรวจก็ถามตรงๆเลย
อืม
ฆ่าแม่ปะเนี่ย
เฮ้ย
ตีแม่ปะเนี่ย
เออ
บรรหารบอกอ๋อใช่
อุ้ย
เอาจอบตีแม่จริง ตีไปที่หลังมากกว่าสิบครั้งไม่รู้เหมือนกันว่าแม่เป็นหรือตาย ตำรวจก็ต้องถามก่อนเลยติดยาปะเนี่ย บรรหารตอบว่า อ๋อ ไม่ได้เสพแต่ก่อนหน้านี้เสพ
อืม
ตำรวจก็ถามว่า แล้วนี่เราป่วยจิตเวชหรือเปล่า ไม่ได้ป่วย เอาแล้วไม่ป่วยแล้วทำไมถึงมีบัตรผู้ป่วยจิตเวชอ่ะอ๋อได้มาเฉยๆ
อื้อฮือ
สิบกำ ได้ยาแต่ก็ บุบได้เนาะ
อ่า
ใจอย่างเงี้ย
จบ
ใจจอบ
อ่า
บุบไปกี่เตื้อ
บุกไป สิบครั้งละ
สิบกำ
อ่า
จนแน่ใจเลยว่าแม่ดอกเก้าตายนี่นะ
ตายตายมั่ว
แต่แต่บ่ฮู้แต่เลือดออกก็ออกไหลก็
อ่า หมอ
เลือดบ่ออกเลยบุ๊บบุ๊บแต่ได้บุ๊บหัวบุ๊บหลังบุ๊บหน้า
กลางหลัง
บุ๊บกลางหลัง
อ่า
แม่อายุเท่าไหร่ละ
หมอหูเจ็ดสิบกว่าละ
เจ็ดสิบปลายแต่ยอมรับว่าเป็นคนทำเองเนาะ
ทำเอง
เขาเสพยาตัวเองเนาะ
บ่เทศตอนนี้
บ่บ่ใจตอนอยู่บ้านน่ะเสพก็สูบก็
อยู่บ้านมาสูบ
สูบอ่ะเนาะ
อ่า
สูบสูบก่อนหน้านี่หลายก็
ฮะ
สูบหลายก็
สูบนักอยู่
ชมนักอยู่
อ่า
อันนี้ผลจากการสูบยาหรือว่าเฮามียาระงับประสาทอย่างอื่นก็
บ่มีบ่มีทุกอย่าง
บ่ได้เป็นจิตเวชไหมก็
ฮะ
เป็นจิตเวชก็
บ่เป็น
บ่เป็นกะ
แต่บ้านอะไร
อ๋อได้บัตรมาบ่ได้ เดี๋ยวแต่ก็
ตอบได้ทุกคำถาม
อืม
คือตอบตรงคำถามด้วย
บุกแต่เนาะ ใจอย่างเนี้ย
อืม
แต่รู้เรื่องได้ความไหมเอาจริงๆก็ตอบตรงตอบได้ความนะ
ใจจอบ บุกไปกี่เตื้อ
อืม
แต่ปกติไหมนี่ไม่รู้จริงๆตำรวจก็นำตัวนายบรรหารไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ผมแน่ใจเลยว่า
พาไปชี้จอบที่ใช้ตีแม่ คือตีแม่เสร็จเอาจอบไปแอบไว้ในห้องนอนค่ะ แล้วก็ชี้จุดที่ตีแม่ด้วย เบื้องต้นตำรวจก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหานะคะทำร้ายผู้อื่นผู้อื่นที่ว่าก็คือทำร้ายบุพการีอ่ะ
ครับ
จนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย โดยไม่ได้มีเจตนาฆ่า อ่ะไอ้คำต่อท้ายเนี่ย คืออาจจะเป็นการพิจารณาจากตำรวจแล้วหรือเปล่าว่า มีความผิดปกติ
อืม
จากสภาวะทางจิตก็คือเป็นจิตเวชเพราะเขามีบัตรผู้ป่วยจิตเวช
ครับ
ก็เลยฆ่าโดยไม่ได้เจตนา
อืม
แต่อันนี้ก็อาจจะต้องให้คุณหมอประเมินแล้วก็มันก็ต้องว่ากันไปตามขั้นตอนอะนะคะ
ครับ
โอ้แต่ว่า คือคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากเลยว่า แค่คลั่งยาคุ้มคลั่งคือเสพยาแล้วคลั่งหรือว่าขาดยาแล้วคลั่งก็น่ากลัวแล้วนะ
อืม
แต่ผู้ที่เสพยาติดยามานานๆแล้วมันเกินคำว่าคลั่งแต่คือป่วยจิตไปแล้วอะ
อืม
เออแล้วเราจะเราจะรู้ได้ไงอะเราต้องอยู่กับสังเราต้องอยู่ในสังคมกับคนที่มีอาการแบบนี้ กี่คนที่ไหนยังไงแล้ว เราจะปลอดภัยไหม
อืม
โหเรื่องนี้เรื่องยาเสพติดจริงๆมันเป็นวาระแห่งชาติมา ยาวนานหลายปีมากแล้วนะคะแล้ว
แม่อายุ
คือจากตอนแรกมันจะมีเรื่องคลุ้มคลั่งแต่ตอนนี้คือคนป่วยจิตเวชเพราะว่าติดยาเสพยามันเยอะมาก
แต่ยอมรับว่าเป็นทาตัวเนาะ เสพยาตัวเนาะ
อืม
แล้วเราจะดูแลกันยังไง
บ่บ่ใจตอนอยู่บ้านน่ะเสพก็
อ่า